รื่องฝ้าเนี่ยมีคนถามเข้ามาตลอดเลยนะครับ จริงๆเคยเล่าหลายรอบแล้ว แต่เล่าอีกได้ ถือว่าตอกย้ำความทรงจำกันแล้วกันนะครับ จบรอบนี้ก็คือสอบบอร์ด skin ได้แล้วนะ พูดถึงฝ้าปุ๊บ ต้องนึกถึงเซลล์หน้าตาเหมือนปลาหมึกนี้ก่อนเลยนะครับ อันนี้คือเมลาโนไซต์เป็นเซลล์ที่สร้างเม็ดสีหรือว่าเมลานินนั่นแหละ เขาจะสร้างเม็ดสีที่ตัวเซลล์แล้วส่งขึ้นไปตามหนวด ส่งขึ้นไปทำไมครับ ไปบังแดดเหมือนร่ม รังสี ยู วี ก็จะทะลุทะลวงเข้าไปทำลายเซลล์ได้ยากขึ้นเพราะว่ามีร่มบังอยู่ แต่ถ้าเซลล์ผิวหนังโดนกระตุ้นรุนแรงจนมันคิดว่ามันโดนทำร้ายเนี่ย ก็จะมีการกระตุ้นให้มีการสร้างและก็ส่งเมลานินขึ้นไปมากขึ้น สิ่งกระตุ้นก็อาจจะเป็น ยู วี จัดๆหรือเป็นสารเคมีในครีมแรงๆก็ได้ แล้วถ้าเกิดมันมากจนผิดปกติมันก็จะกลายเป็นฝ้าครับ จบแล้วครับกลไกการเกิดฝ้า มาดูวิธีรักษาไหมหนึ่งคือเราต้องหยุดการสร้างและการส่งเมลานินขึ้นไปก่อน สอง ชั้นที่มันเป็นฝ้าไปแล้วเนี่ยเราก็ผลัดเซลล์ทิ้งไปนะครับ สาม เราต้องป้องกันการเกิดซ้ำโดยการทากันแดด พี่หมออยากเล่าเรื่องยาทาฝ้าให้ฟัง เมื่อ สิบ ปีที่แล้วเนี่ยมันจะมียาที่เป็นสูตรชื่อว่า Triple Combination จะมีตัวยา สาม ตัวนะครับ มีไฮโดรควิโนน เตรติโนอิน แล้วก็สเตียรอยด์ ไฮโดรควิโนนกับสเตียรอยด์เนี่ยทำหน้าที่ยับยั้งการสร้างเม็ดสี เตรติโนอินเนี่ยทำหน้าที่การผลัดเซลล์ชั้นบนทิ้งไป แปลว่าถ้าเราบวกกันแดดไปอีกตัวหนึ่ง perfect เลยครับสูตรเนี้ย แต่มันมีปัญหาคือว่าตัวไฮโดรควิโนนเนี่ยมันเป็นอนุพันธ์ของปรอทพอเราไปทานนานๆคู่กับสเตียรอยด์เนี่ยผิวจะบางลงบางลงฮะพอใช้ไปนานๆนะผิวอักเสบแดงเส้นเลือดฝอยขึ้นเต็มเลยครับพอมาตอนปัจจุบันเนี่ยมันมียาสายใหม่มาแล้วนะครับคือ Tranexamic acid อย่างของดรพงษ์ตัวแดงเนี่ยก็เป็น Tranexamic acid มีงานวิจัยเพียบเลยครับเปรียบเทียบประสิทธิภาพของ Tranexamic acid กับ Triple Combination เราพบว่าสองตัวนี้ประสิทธิภาพเท่ากันครับ จะให้ดูความน่ารักของดรพงษ์นะคือเขาเอากราฟเนี่ยมาโชว์ด้วยแล้วเขาไม่ได้โกหกด้วยนะว่า Tranexamic ดีกว่าเขาบอกเลยครับว่าที่ สิบสอง week เนี่ยประสิทธิภาพเท่ากันมันต่างกันตรงที่ Tranexamic acid เนี่ยมันไม่ระคายเคืองตอนนี้เขาเลิกใช้ Triple Combination ไปแล้วครับเขาใช้ Tranexamic acid แล้วไหนๆเมื่อกี้หยิบของดรพงษ์มาดูแล้วไปดูกล่องเขากันดีกว่านะครับที่หมอชอบกล่องเขาตัวนี้ชื่อดรพงษ์ เอ็ม ซี วัน นะครับเป็น Tranexamic acid สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือตามที่กฎหมายกำหนดนะครับแปลว่า เอ็ม ซี วัน เนี่ยจะดีกับฝ้าแบบเริ่มต้นจนถึงปานกลางแล้วก็ลดรอยดำจากสิวด้วยขาวขึ้นได้ด้วยเพราะมันลดเมลานินนะครับแล้วถ้าเกิดเป็นฝ้าเข้มจัดๆล่ะอันนี้ต้องไปรับการรักษาที่คลินิกหรือว่าโรงพยาบาลผิวหนังไปด้วยนะครับอ่ะต่อนะครับเขาใช้เทคโนโลยี Whitening Drone ก็คือมันจะไม่ซึมลงไปมั่วๆ โดรนเนี่ยมันจะไปจับกับเมลาโนไซต์โดยตรงปล่อยตัวยาใส่เมลาโนไซต์นะครับเป็น Tranexamic acid วิตามินซี แล้วก็ arbutin ก็จะเข้าไปยับยั้งตามกลไกที่เราคุยกันไปแล้วนะฮะถือว่าใช้ดีครับปลอดภัยเพราะว่าฤทธิ์เขาไม่รุนแรงมากใช้คู่กับดรพงษ์เจ็ดหนึ่งหนึ่งได้ด้วยนะครับเพราะตัวนี้เป็น glycolic ก็จะช่วยผลัดเซลล์ชั้นบนที่มันดำๆไปแล้วนะอีกแรงหนึ่งนะอ้าวจบแล้วครับทุกคนพรุ่งนี้เตรียมตัวสอบนะฮะ